นะครับนักศึกษานะครับ เรามาดูอีกอาการหนึ่งนะครับของทีวีอันนี้เป็นจอแบนนะครับนะยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยี่ห้อ ที แอล ซี นะครับ อาการเสียของตัวนี้นะครับดูมาดูโครงสร้างก่อนนะครับดูข้างหลังมันก่อนนี่ยังไม่ได้แกะฝาเลยนะครับนะยังไม่ได้แกะเลย นักศึกษายังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่นะครับอาการเสียมันนี่ก็คือนะฮะอ่า เอาเอาทีวีเนี่ยไปวางใกล้ลำโพง อ่าเมื่อวางใกล้ลำโพงเสร็จปุ๊บนะสนามแม่เหล็กลำโพงมันก็แล้ว ก็ไปแล้วรบกวนจอทีวีนะครับตอนนี้ก็คือแล้วล้างไม่ออกแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคุณจะให้เด็กเปลี่ยนในตัวพวก degaussing ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่า นะครับตอนนี้นี่นะครับนะ ที แอล ซี ยังใหม่อยู่เลย นะก็คือส่วนมากนะฮะเอาทีวีวางตรงกลางเนี่ยส่วนมากก็จะเอาละลำโพงมาวางใกล้ๆนี่เนี่ยนะครับลำโพงมาวางตรงนี้เนี่ย แม่เหล็กลำโพงก็ไปแล้วฮะ สายแม่เหล็กลำโพงก็ไปกวนแล้วครับหน้าจอทีวีนะครับอ่าเปิด อ่าเปิดสวิตช์ปุ๊บนะ standby ปุ๊บดูนะครับดูอาการมันนะ อ่ายังไม่ได้แกะเลยนะครับ อ่าเต็มไปหมดเลย นะ อ่ารอนี่นี่เห็นไหมครับเนี่ยนะนะคือโดนแม่เหล็กลำโพงน่ะอย่างเงี้ยอาการแม่เหล็กลำโพงเนี่ย นะครับหน้าจอนะครับแม่เหล็กลำโพงมันต้องมาแล้วฮะลบล้างหน้าจอสนามแม่เหล็กหน้าจอนี่มันจะมีเครื่องนะฮะจะมีเครื่องล้างสนามแม่เหล็กนะครับ ตอนนี้นักศึกษาเดี๋ยวครับเราก็จะมาดูนะครับเดี๋ยวเราเวลาเราเอาลำโพงวางใกล้ๆนะครับนะมันจะมีอาการเป็นแบบไหนนะครับตอนนี้นะฮะ นี่นะเต็มไปหมดเลย อ่านะครับอันนี้นะเมื่อกี้ครูก็ให้เด็กนะครับค่อยๆแล้วฮะเอาลำโพงมา อ่านี่เป็นลำโพงของนะฮะนะ ลำโพงนะแม่เหล็กลำโพงอ่า ของเครื่องขยายนะครับตอนนี้นะฮะลำโพงตู้นะเล็กๆอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะฮะนะก็คือสงสัยมันจะไปโดนลำโพงใหญ่ๆนะครับตอนนี้คือถ้าไม่ให้ดูว่านะลำโพงเวลาหน้าจอไม่ถูกลำโพงจะเป็นแบบไหนอ่ะลำโพงเข้าไป นะครับนี่นะครับค่อยๆช้าๆนะครับนี่นะคือละ อยู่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 กับที่ก่อนนะครับนี่ก็คือละ คือเวลาถ้าเปิดเครื่องไม่เป็นไรนะครับเวลานะเราปิดเครื่องแล้วถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะมันอยู่หลายวันหลายวันแล้วมันปุ๊บนะจะทำให้หน้าจอนี่เสียเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยนะการนะแม่เหล็กลำโพงมันไปนั่นนะครับไปรบกวนหน้าจอนะครับ วิธีเอาออกก็คือแล้วเอาออกก็ค่อยๆนะครับอ่าดึงมาก่อนปุ๊บอ่ามันจะเป็นสีอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับค่อยๆดึงออกนะครับแต่คือไม่ต้องใช้เวลานะครับเอาค่อยๆช้าๆนะครับ ดึงออกปุ๊บ ไม่เห็นออกเลยล่ะ อ่านี่นะครับดึงออก อ่าเนี่ย วนวนวนแล้วออกมา ขึ้นไปแล้วฟึบขึ้นไปเลย อ่าค่อยๆดึงอย่างนี้นะครับอ่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อย นะ เนี่ยมันก็คือมันจะไม่หายหมดแล้วนะครับนะมันต้องล้างหน้าจออีกทีนึงนะครับนะล้างสนามแม่เหล็กหน้าจออีกทีนึงนำไปเรื่อยๆให้ดูเฉยๆเด็กก็ทำไม่ค่อยเป็นนะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คือโดนแม่เหล็กนะลำโพงหน้าจอนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ นะจะล้างให้นะให้มันมีน้อยที่สุดนะครับแล้วเปิดมาใหม่ก็จะมีอีก นะครับนักศึกษาเนี่ยเราถอดออกมาแล้วนะครับนะตัวเมื่อกี้นะครับนะ T ที เจ แอล นะครับเราถอดออกมาแล้วนะครับมาดูนะครับดูบอร์ดทั้งมันเนี่ย นะครับนี่บอร์ดทั้งมันเนี่ย นะฮะบอร์ดทั้งมันนะครับ อ่ามันใช้จอของ Samsung นะฮะจอ Samsung อ่านี่เดี๋ยวโครงสร้างภายในมันนะครับ อ่านี่นะวงจรง่ายๆนะครับนะ แต่บอร์ดจีนเนี่ยบอร์ดจีนน่ะตัวนี้นะครับนี่อ่า อ่านี่ไฟแบกนะครับอันนี้ อ่า power MOSFET เป็นตัว switching นะครับนะหม้อแปลง switching นี่ ไอ ซี สามแปดสี่สองนะครับนะ ไอ ซี เปิดพันวิสมอสนะครับนะฐานฮอ ฐานฮออยู่ส่วนนี้นะครับนะจะใช้ฐานฮอตัวเล็กนะครับตัวนี้นะครับนะตัวเล็กๆนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับฐานฮอนะฮะตัวนี้เป็นเวอร์ อ่าเป็นยกเวอร์ยกฮอนะครับ นะยกอ่านี่มาดูนะฮะนี่เพิ่มระบายแผ่นระบายความร้อนนะครับให้กับ ไอ ซี เวอร์ อ่า ไอ ซี เวอร์ มาดูนี่ที่แรงดันไฟที่ออกไปใช้งานนะครับตัวนี้นะครับแรงดันไฟที่ออกไปใช้งานเนี่ย ผ่านไดโอดนะฮะ half wave นะครับออกไปใช้งานแต่ละจุด นักศึกษาดูนะปริ้นมันก็ละฮะเนี่ยแบบนี้มันไม่ค่อยทนนะครับเนี่ยปริ้นมันเริ่มแล้วฮะเปลี่ยนสีแล้วนะครับนะเป็นสีน้ำตาลไหม้แล้วนะสีน้ำตาลเข้มแล้ว นะสีน้ำตาลเข้มแล้วนะครับ อันนี้นะ อ่านี่ที่จะเปลี่ยนนะครับนะ จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ degaussing ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนจะเป็น degaussing สามขานะลองเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าเปลี่ยนไม่หายก็ต้องไปนะฮะ ใช้เครื่องล้างหน้าจอมันจะมีเครื่องล้างจะมีเครื่องล้างหน้าจออยู่นะครับ อ่านี่นะเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวนี้ดูก่อนนะครับนะตัวนี้นะครับ เป็น degaussing ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้เด็กเปลี่ยนนะฮะอ่าบล็อกการทำงานน้ำมันก็อ่าครูสอนมาแล้วนะครับหลักการทำงานของทีวีนะครับมีภาคอะไรบ้างนะครับ อ่าเราก็เรียนมากันเยอะแล้ว นะก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเปลี่ยนหายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนะลองดูก่อนนะครับนี่ degaussing ตัวนี้นะครับ สามขานะฮะ อ่านะครับนี่เรามาดูใต้ปิ้นนะครับนะใต้ปิ้นของมันนะฮะ อ่านี่นะครับอ่า อ่านี่เริ่มแล้วฮะ ไหม้แล้วนะครับเนี่ยใช้งานหนักเลยเนี่ย อ่าไหม้แล้วครับเทียบกับนี่ดูนะครับเนี่ยนะฮะเทียบดู นะ ไอซีเวอร์ก็รู้สึกจะร่อนแล้วนะครับเนี่ย นะซีเวอร์ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะต้องบัดกรีใหม่นะครับดูดแล้วก็บัดกรีใหม่ อ่าแล้วเธอดูดแล้วบัดกรีใหม่นะไอซีเวอร์ด้วยนะเอาเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับ degaussing คืออยู่ตรงนี้นะครับ อ่านี่จะเป็นสามขานะครับเนี่ยนะครับ อ่าสามขาเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะสามขา อ่าหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสามอันนี้จะไปต่อกันแล้วฮะ อ่า degaussing ข้างบนนู่นนะครับอ่าข้างบนนู่นนะฮะ นี่นะครับรางสนามแม่เหล็กตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับต่อมานี่ อ่า นะครับ ต่อมานี่นะครับนี่นะครับ อ่าจุดนี้นะครับสองจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ นะครับอันนี้นักศึกษาถอดออกมาแล้วนะครับนะนี่นะครับตัวเก่าของมันอยู่นี่นะครับ ตัวเก่าของมันอยู่นี่นะครับนะก็คือสามขาตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะสามขาเนี่ย อ่าแล้วไอ้ตัวหนึ่งมาใส่นะครับเนี่ยเราสามขาเหมือนกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็สามขาเหมือนกันนะครับ นะเบอร์นี่ก็คือละเบอร์ในส่วนมากอ่ะจะไม่ดูนะนี่เอาของอีกเครื่องมาใส่ดูซิ อ่าของเบอร์ของมันเนี่ยนะเราก็ใส่ได้เลยกันได้กันได้เลยนะครับนะเบอร์เนี่ย ไม่ต้องไปดูอะไรมาหลักนะครับนะอ่ะใส่ อ่าให้นักศึกษาใส่นะครับอ่า ใส่ดูอ่าปึ๊บ อ่า ใส่แล้วลองบัดกรีดูนะฮะ